เจริญยิ่งยืนนานวัฒนสถาพรประเทศของพระสงฆ์นิกรอัญเชิญชัยพร โดยศิลปิน อีสาน
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับช่วงสำคัญช่วงต่อไปเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นวัฒนธรรมสัมพันธ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบแด่ผู้ที่สร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้แก่ชุมชนและสังคมโดยใช้ฐานความรู้ทางศิลปะประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานมอบให้กับผู้มีผลงานดีเด่นเชิญท่านผู้มีเกียรติรับชมและร่วมภาคภูมิใจผ่านวิดีทัศน์แนะนำผู้มีผลงานดีเด่นวัฒนธรรมสัมพันธ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญรับชมครับ
สาขาศิลปกรรม นางปริศนาวงศ์ศิริผู้มีความสามารถด้านการแสดงเป็นที่ยอมรับจากผู้จัดละครและภาพยนตร์ให้แสดงอีกหลายเรื่องเช่นจุลาตรีคูณหยาดพิรุณจนประสบความสำเร็จในวงการการแสดงได้อย่างตราตรึงในหัวใจของคนไทยด้วยบทบาทความสามารถความเป็นศิลปินได้เริ่มผันตัวเองสู่วงการนักร้องในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผ่านบทเพลงที่โด่งดังคือสาวนาหารักจนสามารถกล่าวได้ว่าเป็นดารานักร้องที่ประสบความสำเร็จทุกบทบาทที่นำเสนอให้สังคมไทยได้รับรู้ความสามารถของตนเองด้วยเกียรติประวัติในการสร้างสรรค์ผลงานการแสดงและการขับร้องที่ประจักษ์ชัดนับเป็นผลงานอันทรงคุณค่าจนเป็นที่ยอมรับเป็นแบบอย่างที่ดีมีประโยชน์ต่อสังคม
ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นวัฒนธรรมสัมพันธ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นางปริศนาวงศ์สิริสาขานักแสดงนักร้อง นางปริศนาวงศ์สิริหรือว่าคุณไก่เป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการแสดงและเป็นผู้มีรูปร่างสวยงามประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องและนักแสดงเสมอมา กล่าวได้ว่าเป็นดารานักร้องที่ประสบความสำเร็จในทุกบทบาทของท่านจริงๆค่ะ ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการกล่าวแสดงความรู้สึกโดยผู้แทนผู้ได้รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นวัฒนธรรมสัมพันธ์โดยคุณปริศนาวงศ์สิริผู้มีผลงานดีเด่นวัฒนธรรมสัมพันธ์สาขานักแสดงนักร้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณปริศนาวงศ์สิริค่ะ
กราบสวัสดี ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัย ขอนแก่นนะคะแล้วก็ท่านคณาจารย์และท่านผู้ทรงเกียรติณที่นี้ทุกๆท่านค่ะ ไก่ เป็นลูกอีสาน นะคะ เป็นชาวบ้านม่วงไข่ ตำบลม่วงไข่ อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ พิเศษสำหรับศิลปิน ทุกๆท่านนะคะที่ ได้มีโอกาสมารับรางวัลอันทรงเกียรติจากท่านอธิการบดี ซึ่งวัฒนธรรมที่สูงค่านี่เป็นวัฒนธรรมที่ดีที่สุดของภาคอีสานของเฮา บ่แม่นว่าภาคอีสานของเฮานี่สิฮู้อย่างเดียวค่ะ วัฒนธรรมอันสูงค่านี่ดังไปทั่วโลกค่ะ แล้วทุกคนนี่สิบอกกันเป็นเสียงเดียวว่า วัฒนธรรมอีสานเสียงพิณเสียงแคนเป็นเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดในโลกดีใจบ่ค่ะ ดีใจหลายค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณสื่อมวลชน ที่ได้ ให้การสนับสนุนแล้วกับประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมอันสูงค่าของคนภาคอีสานค่ะ แล้ววัฒนธรรมอันนี้ ไก่กะอยากสิ ขอ กราบกับท่านอธิการบดีว่า อยากจะให้ท่านอนุรักษ์และสืบสาน ให้งดงามแล้วก็ให้ต่อเนื่องอย่างดีที่สุดและก็ให้ต่อเนื่องให้ยาวนานที่สุดให้เป็นที่รู้จัก และก็ยิ่งรู้จักมากยิ่งขึ้นของชาวโลกนะคะว่าวัฒนธรรมของคนอีสานของเรานี้ สวยงาม แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าที่สุดนะคะสำหรับไก่ก็วันนี้ขอกราบขอบพระคุณสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เป็นศิลปินแห่งชาติทุกๆท่านวันนี้ที่ไก่ได้รับเกียรติในงานนี้ได้รับรางวัล ในครั้งนี้ด้วยนะคะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณและขอให้ มีงานที่ยิ่งใหญ่ ของ วัฒนธรรมอีสานตลอดไปนะคะหากว่าท่านต้องการให้ไก่ มีส่วนช่วยเหลือหรือประชาสัมพันธ์ในการที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ที่ดีที่สุดของวัฒนธรรมอีสานของเรานะคะด้วยความยินดีค่ะติดต่อไปทางคุณโกวิทวัฒนกุลเพื่อนรักก็ได้ ไก่หวังว่าไก่จะได้มีโอกาส มีส่วนในการที่เราจะอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมอันสูงค่าของชาวภาคอีสานของเราวัฒนธรรมที่งดงามที่สุดในโลกแห่งหนึ่งต่อไปให้นานที่สุดค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ในช่วงนี้ครับการขับร้องบทเพลงลูกทุ่งอีสานโดยคุณปริศนาวงศ์ศิริพร้อมด้วยคุณปอยฝ้ายมาลัยพรครับเชิญพบกับคุณปริศนาวงศ์ศิริและปอยฝ้ายมาลัยพรครับ
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ่มพีชคงสิบอบองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดี
ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกียรติคนขี้ที่สิคอนี้จากไกล
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาเฮ็ดอย่างล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมเขาเบาๆ สัญญาได้บ่หอมค่อยๆแน่
โอ้ยคนหลายอยากอายอีแม่ชวีวันกับอีพ่อปอง เอารถบอกพ่อ ว้ายมันแม่นอยู่ติ ขี้กากสิบ่กินติ
สวดๆจากบาทจ้า
ขอบคุณครับ